มาลุยครับ คืนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะลงสนามพบกับ FC Twente เป็นการประเดิมนัดแรกนะครับของศึกยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาลนี้แน่นอนนะครับต้องประเดิมด้วย 3 คะแนน เพราะเราจะลงเตะกัน 8 นัดนะครับเน้นเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดแข่งขันในระบบลีกนะครับอันดับที่ 1-8 เท่านั้นนะครับจะได้เข้ารอบต่อไปแบบอัตโนมัตินะครับฉะนั้นเนี่ยนัดแรกเปิดหัวเจอกับทเวนเต้ซึ่งเป็นคู่แข่งที่ไม่ได้หนักมากนะครับก็ควรที่จะต้องเก็บชัยชนะให้ได้เพราะว่าเล่นในบ้านด้วย FC Twente เองเนี่ยก็มีประวัติมีความหลังกับเอริกเทนฮากอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเอามาฝากสำหรับ Press Conference นะครับหรือว่าคำแถลงข่าวของเอริกเทนฮากแล้วก็รวมถึงนูแซมัสราอุยด้วยนะครับมัสราอุยเองก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อในวันนี้เหมือนกันเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามกันได้ในวันนี้กับประเด็นเด็ดปีศาจแดงครับ ก่อนเริ่มพูดคุยกันฝากผู้สนับสนุนนะครับเริ่มต้นที่ไข่กรูมมิ่งนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายยอดขายอันดับหนึ่งของไทยนะครับหมดปัญหาขนรุงรังครับด้วยนวัตกรรม Safe Tech ครับปลอดภัยไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อนะครับให้คุณได้สะอาดมั่นใจไปกับไข่กรูมมิ่งนะครับยังไงฝากไข่กรูมมิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับกับ Jewelryhouse Labgrownd Diamond ครับเติมเต็มความฝันและความสุขให้กับคนที่เรารักนะครับกับแหวนเพชร1กะรัตน้ำร้อยนะครับพร้อมตัวเรือนมาตรฐานทอง 18K ราคาเพียง 30,000 บาทครับมีใบเซอร์ระดับโลก GIA แล้วก็ IGI การันตีด้วยนะครับจาก Jewelryhouse Labgrownd Diamond นะครับเพชรแท้ทางเลือกใหม่ครับพิเศษนะครับแจ้งว่ามาจากดูบอลกับแนทลดเพิ่ม 3,000 บาททันทีนะครับยังไงฝากเอาไว้กับช่องทางการติดต่ออยู่ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากด้วยกับโปรดีๆนะครับจากทาง Suzuki ล่าสุดนะครับออกรถ Swift วันนี้นะครับรับทันทีครับ Suzuki Worry Free ครับโปรแกรมดีโดนใจมอบความมั่นใจให้กับคุณนะครับฟรีครับ Suzuki Maintenance Service ครับดูแลค่าบำรุงรักษานะครับและค่าแรงให้ 7 ปีนะครับฟรี Suzuki Warranty ครับรับประกันคุณภาพรถยนต์ 7 ปีและฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 7 ปีพร้อมกับข้อเสนอผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนวันนี้ถึง 30 กันยายนครับสอบถามข้อมูลที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ประเด็นเด็ดปีศาจแดงนะครับวันนี้เนี่ยเป็น match day อีกแล้วนะครับช่วงนี้เนี่ยบอลก็จะเตะถี่หน่อยนะครับเราก็จะดูบอลกันแบบถี่ขึ้นนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ทีนะครับแล้วก็กลางสัปดาห์ทีนะครับอย่างที่เกริ่นกันไปนะครับนี่คือเกมที่เหมือนจะไม่สำคัญเพราะว่าเดี๋ยว วันอาทิตย์นี้เรามีโปรแกรมเจอกับ Tottenham Hotspur ซึ่งเป็นศึกใหญ่นะครับแต่ว่าแมตช์เนี้ย มันก็สำคัญในเชิงที่ว่าเราจะเตะยูโรปาลีกในการแข่งขันแบบลีกนะครับคือเตะกัน8เกมแหละเราจะเจอ8ทีมนะครับที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับเหย้าเยือนเนี่ยเขาสุ่มให้แล้วก็เจอกัน ทีมละครั้งเดียวก็คือจะไม่ได้มีทีมเนี้ยเจอกันเหย้าเยือนไม่มีนะครับอย่างเช่นเจอทเวนเต้เนี่ยก็จะเจอแค่เกมเหย้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเกมเดียวเท่านั้น นะครับซึ่งทเวนเต้เนี่ยมีความหลังกับเอริกเทนฮากเพราะว่าเป็นสโมสรแรกที่เอริกเทนฮากฟาดแข้งสมัยที่เป็นนักเตะแล้วก็เขาโตมากับ academy ของที่นี่รวมถึงการเริ่มต้นงานโค้ช นะครับในระดับเยาวชนก่อนที่จะไปคุมทีม Go Ahead Eagles เนี่ยเขาก็เริ่ม การฝึกฝนอาชีพโค้ชนะครับกับ FC Twente นั่นแหละนะครับนั่นก็เลยทำให้เอริกเทนฮากเนี่ยเขาตอบกับผู้สื่อข่าวไปนะครับว่าเอาจริงๆคือเขาอยากเจอทีมอื่นมากกว่านะครับเขาบอกว่าเขาไม่อยากที่จะเอาชนะแล้วก็ทำให้ทีมที่เขารักนะครับเจ็บปวดนะฮะว่าไปแบบนี้ นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับเขามีความผูกพันมากๆกับ FC Twente นั่นเองคือจริงๆเนี่ยเขาก็พูดด้วยนะว่าการดูทเวนเต้ของเขาเนี่ยโดยปกติเนี่ยเขาก็จะเป็นการดูแบบเชียร์บอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเชียร์ทีมที่รักแต่ว่าตอนนี้เขาต้องมาดูทเวนเต้ในรูปแบบของการทำการบ้านและเพื่อ analyze เกมนะครับเพื่อวิเคราะห์เกมเพื่อที่ยูไนเต็ดจะไปเจอกับทเวนเต้ในคืนนี้นะครับฉะนั้นมันก็เป็นการ ดูทเวนเต้ในรูปแบบที่มันแตกต่างกันออกไปส่วนเป้าหมายนะครับของศึกยูโรปาลีกเนี่ยคือเทนฮากบอกว่าเขาไม่อยากมองไกลคือถ้าจะเอาง่ายๆก็คือต้องผ่านรอบน็อกเอาท์นี่แหละซึ่งก็ต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดไอ้8นัดตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติจบ1ใน8คุณก็ไม่ต้องไปเพลย์ออฟก็คือเตะแค่8เกมตรงนี้แล้วคุณก็ไปรอเข้ารอบน็อกเอาท์เลยแต่ถ้าเกิดคุณจบกลางตารางนะครับคุณก็ต้องไปเพลย์ออฟกันแล้วก็เตะเพิ่มอีก2เกมฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ไอ้เกมแรกเกมเปิดหัวเนี่ยนะครับมันต้องชนะเท่านั้นซึ่งเทนฮากก็บอกว่าก็ไปทีละเกมนะครับแต่ทีนี้ไปทีละเกมเนี่ยมันก็ต้องมีการจัดวางตัวผู้เล่นที่ดีบริหารตัวผู้เล่นที่ดีแล้วก็มีการ rotation ที่เหมาะสมด้วย ก็เลยมาพูดถึงสภาพทีมครับในเวลานี้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งเอริกเทนฮากบอกว่า ลุคชอนะครับน่าจะกลับมาช่วงประมาณเกมทีมชาตินะครับประมาณเดือนตุลาคม หรือว่าอาจจะประมาณ หลังจากเบรกทีมชาตินิดหน่อยฉะนั้นก็คือเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับชอก็ยังไม่กลับมาแบ็กซ้ายยังไงก็ดูแล้วน่าจะเป็นดาโลกับมาสเตอร์อุยนะครับยืนกัน2คนเหมือนเดิมผมก็เลยเข้าใจแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างน้อยก็บ้านเราแหละที่อยากจะเปลี่ยนแบ็กซ้ายแล้วนะครับหรือว่าพูดง่ายๆคือตลาดในช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ลองออกแรงนะครับลองซื้อแบ็กซ้ายเข้ามาเพิ่มซะเลยเพราะว่าดูแล้วชอกับ มาลาเซียเนี่ยระยะยาวไม่น่าจะไหวนะครับแล้วทีมทีมหนึ่งเนี่ยการที่คุณจะมีฟูลแบ็กนะครับในระดับตัวชุดใหญ่เนี่ยนะครับแค่2คนเนี่ยมันไม่พอนะครับเพราะว่าถ้าพูดถึงแบ็กซ้ายคนเราก็จะมองถึงแฮร์รี่อามาสซึ่งก็ยังเป็นดาวรุ่งอยู่แน่นอนแหละสโมสรให้โอกาสอามาสแต่ว่าด้วยความที่อามาสอายุยังน้อยนะครับมันก็คงจะต้องอาศัยเวลาในการปลุกปั้นอามาสนะครับทีนี้มีอีกหนึ่งประเด็นที่มีการกระทบกระทั่งกันนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเอาจริงๆคือในช่วงที่มาเต็ดเจอกับคริสตัลพาเลสเนี่ยหลังเกมก็มีคอมเมนต์นะครับมาจากเจมี่เรดแนปอดีตนักเตะลิเวอร์พูลนะครับเขาบอกประมาณว่าการที่เอริกเทนฮากเนี่ย drop นะครับมาคัสแรชฟอร์ดในเกมนั้นทั้งจริงๆคือถ้าจำกันได้นะครับเกมเจอบาร์นสลีย์หรือว่าเกมเจอเซาแธมป์ตันเนี่ยแรชฟอร์ดยิงได้ใช่ไหมครับแต่ว่าเทนฮากไป drop แรชฟอร์ดนะครับ เรดแนปก็บอกหลังเกมว่าเฮ้ยเขารู้สึกทำแม่งว่ะคือไม่รู้ว่า2คนนี้นะครับมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าก็คือพยายามจะ ตั้งข้อสังเกตเลยที่มันมีดราม่าอะไรในห้องแต่งตัวที่เราไม่รู้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเทนฮากก็บอกว่าคือเขาก็ไม่เข้าใจกับข่าวหรือไม่เข้าใจกับคำวิจารณ์อะไรพวกนี้เหมือนกัน แต่ว่าเขาก็บอกสั้นๆว่าถ้าสมมติเขาอธิบายอะไรไปถือว่าแถลงการอะไรไปเนี่ยนะครับทุกคนก็ควรจะเชื่อเขานะ ฉะนั้นเนี่ยในเคสนี้เทนฮากก็พยายามจะบอกว่ามันไม่มีอะไร นะครับเมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงแรชฟอร์ดเนี่ยเทนฮากก็บอกว่าก็แค่ rotation นะครับไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นนะครับฉะนั้นนี่คือ press con ของฝ่ายเอริกเทนฮากในส่วนที่สำคัญ ฉะนั้นเป้าหมายตอนนี้ก็คือไปทีละเกม ส่วนการเจอทเวนเต้มันก็มีความหลังนิดหน่อยนะครับกับประวัติไม่ว่าจะเป็นอาชีพค้าแข้งของเจ้าตัวที่เริ่มต้นที่นี่ หรือว่าอาชีพโค้ชของเขาที่เริ่มต้นที่นี่ แต่ว่าก็เต็มที่ครับเพราะว่าเกมแรกมันก็ต้อง 3 คะแนนนะครับขณะเดียวกันในการแถลงข่าวครับก็มีอีกหนึ่งนักเตะที่มาร่วม press conference ด้วยก็คือนูแซมัสราอุย ซึ่งมัสราอุยก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกมา 2 ปีใช่ไหมครับแล้วก็ในช่วงประมาณฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาก็คิดอยู่แล้วนะครับว่าเขาต้องการ step ต่อไปในอาชีพค้าแข้งก็คือต้องการย้ายสังกัดนี่แหละนะครับเขาบอกว่าเขาอยากย้ายไปที่อื่นที่มันผ่อนคลายกว่านี้ที่มัน ดูแล้วไม่ ใช้คำว่าไม่ได้อึดอัดจนเกินไป ให้มันดู relax ครับนะครับทีนี้พอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ามามันก็เป็นความท้าทายใหม่ๆ ที่มันน่าจะลงตัวนะครับคือมาสอุยเขาบอกแค่ว่าพอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ามาเนี่ยก็ไม่ต้องอธิบายเลยครับว่าทำไมเขาถึงเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับมันเป็นการตัดสินใจที่ไม่ต้องคิดเลยแม้แต่นิดเดียวภาษาอังกฤษใช้คำว่า no brainer คือเลือกเลยอะนะครับตัดสินใจทันทีทันใด นะครับทีนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ถามถึงเรื่องของค่าตัวของมาซราอุยก็คือ 15 ล้านยูโรบวก 5 ล้านยูโร add-on ใช่ไหมฮะ มาซราอุยก็บอกว่าไอ้เรื่องค่าตัวไม่แพงหรือว่าแพงเนี่ยนะครับเรื่องนี้คือเขาพูดไม่ได้นะครับแล้วมันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปพูดด้วยเพราะว่าไอ้เรื่องของค่าตัวเนี่ยมันอยู่ที่การเจรจาระหว่าง2สโมสรซึ่งเคสนี้มันก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับแต่มาซราอุยก็บอกว่าสำหรับตัวของเขาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าพอค่าตัวมันไม่แพงมากนะครับความกดดันมันก็มีไม่เยอะแล้วพอเริ่มต้นได้ดีกับต้นสังกัดใหม่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแฟนๆก็จะมองว่ามันคือดีลที่ดีณเวลานี้เพราะว่าก็ไม่แพงแล้วก็ซื้อมาแล้วก็เล่นได้เลยฉะนั้นมันก็เป็นดีลที่ถือว่าคุ้มค่านะครับแล้วก็แน่นอนว่า feedback ของมาซราอุยตอนนี้ถ้าไปดูตามเพจต่างๆหรือว่าไปดูตาม community ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเชิงบวกมากๆเป็นนักเตะที่ผมคิดว่าแฟนๆยูไนเต็ดชื่นชมในฟอร์มของเขามากที่สุดในเวลานี้นะครับอาจจะมีอีกคนที่ ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ top form แล้วก็ทำได้ดีมากเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องมาดูซิว่าในเกมคืนนี้เขาจะได้โอกาสลงสนามหรือเปล่าว่าแล้วครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูซิว่านักเตะที่คาดว่าน่าจะลงสนามจะมีใครกันบ้างนะครับอันนี้คือจากการคาดการณ์ของสื่อนะครับแล้วก็ตัวผมเองก็พยายามที่จะผสมกันไปนะครับแล้วเดี๋ยวแต่ละท่านนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ line up ที่ทุกท่านอยากจะให้มันเป็นในค่ำคืนนี้อยู่ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้ ประตูเนี่ย มันก็คือเกมยูฟ่ายูโรปาลีกเนาะนะครับอย่างไรก็ตามมันก็คือ trophy ที่ใหญ่ที่สุดนะครับใน ซีซั่นนี้เพราะว่าโอเคถ้าเราพูดถึงคาราบาวคัพหรือว่า FA คัพมันคือถ้วยในประเทศ แต่ว่านี่คือถ้วยฟุตบอลยุโรปนะครับก็เข้าใจว่าบางท่านอาจจะอยากให้เอาไทยไปดีลงนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็เชื่อว่าอันเดรโอนาน่าน่าจะได้ลงสนาม แล้วโอนาน่าเอาจริงๆฟอร์มที่เจอกับคริสตัลพาเลสก็ไม่ได้แย่แล้วก็clean sheet นะครับฉะนั้นเขาก็น่าจะได้ลงเล่นต่อไปนะครับแบ็คขวากับแบ็คซ้ายก็ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว เพราะว่าลุคชอยังไม่กลับมาไตเรมาลาเซียยังไม่ได้กลับมานะครับฉะนั้นแบ็คขวาก็น่าจะเป็นนูซามาสราอุยส่วนฝั่งซ้ายก็เป็นดิโอโกดาโลนะครับส่วนเซนเตอร์แบ็กดูแล้วน่าจะมีการพักนะครับมาไตสลิกนะครับเพื่อให้พร้อมที่สุดสำหรับเกมเจอสเปอร์ในช่วงวันอาทิตย์นี้ ฉะนั้นก็จะเป็นแฮร์รี่แม็กควายนะครับที่ได้โอกาสลงเล่นจับคู่กับทางลิซันโดรมาร์ติเนสคู่มิดฟิลด์อาจจะเลือกกันยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าสุดท้ายผมก็เชียร์ว่าจะต้องเป็นคู่หูสายบู๊นะครับ มานูเอล อูกาเต้กับพี่ใหญ่คาเซมิโร่นะครับ ผมเชื่อว่าเกมนี้พี่ใหญ่คาเซมิโร่น่าจะได้โอกาสสักที เพราะว่าเกมที่ผ่านมานะครับใน นัดเจอพาเลสเนี่ยอูกาเต้เป็นตัวสำรอง ตัวจริงเป็นเมนูกับเอริเซนยืนเป็นตัวต่ำนะครับ แต่ว่าพี่ใหญ่คาเซมิโร่เองเอาละได้พักมาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย นะครับ เกมนี้เนี่ยเชื่อว่าโอกาสนะครับน่าจะเป็นของพี่ใหญ่บ้างแล้วนะครับในการลงสนามในค่ำคืนนี้ที่เจอกับทางทเวนเต้แล้วก็บวกกับลีกดัชเนี่ย ใช้คำว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยนะครับมันไม่ได้เน้นเกมรับไม่ได้รับลึกหรือว่า compact อะไรขนาดนั้นนะครับมันก็เป็นฟุตบอลสไตล์ลีกดัชที่เราทราบกันนี่แหละนะครับก็ใช้เกมรุกนะครับโต้ใส่กัน ฉะนั้นเนี่ย คิดว่านะครับบอล ได้เสียของคาเซมิโร่น่าจะเล่นงานพื้นที่ว่าง ซึ่งผมเชื่อว่าเกมรับของทเวนเต้เนี่ยก็น่าจะมีพื้นที่ให้คาเซมิโร่ออกบอลยาวๆนะครับออกบอลแบบไกลๆนะครับแล้วก็เล่นงานหลังลาย นะครับจัดการกับเกมรับด้านหลังฟูลแบ็กของฝั่งทเวนเต้ได้ ฉะนั้นในมุมผมเนี่ยพี่ใหญ่คาเซมิโร่ก็ดูดีนะครับกับการลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางคู่กับมานูเอล อูกาเต้แล้วก็หลายท่านก็ชื่นชมว่า มานูเอล อูกาเต้กับคาเซมิโร่สองคู่นี้เป็นการจับวางจับคู่กันที่ค่อนข้างจะลงตัวมากนะครับขึ้นไปที่แดนบนบ้างนะครับไปที่ริมเส้นฝั่งซ้ายด้วยความที่เกมที่แล้วเนี่ยอเลคันโดรกานาโชเป็นริมเส้นฝั่งซ้ายตัวจริง ฉะนั้นถ้าสมมติจะสลับเกมนี้เป็นมาคัสแรชฟอร์ดก็น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับแล้วด้วยแรชฟอร์ดฟอร์มดีมาก่อนหน้านี้นะครับในเกมที่เจอกับเซาแธมป์ตันแล้วก็บาร์นสลีย์ฉะนั้นถ้าสมมติว่าส่งลงเกมนี้ต่อเพื่อรักษาโมเมนตัมเพราะว่าเกมที่แล้วนะครับโมเมนตัมมันหายไปไงเพราะว่าลงมันแค่ตัวสำรองเกมนี้ถ้าสมมติกลับมาแล้วก็ยิงได้เนี่ยมันอาจจะเป็นโมเมนตัมที่ดีต่อไปจนถึงวันอาทิตย์นี้ที่เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยฉะนั้นแรชฟอร์ดฝั่งซ้ายนะครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยผมมองว่า อามัดเดียโลน่าจะได้พักแล้วนะครับแอนโทนีน่าจะได้สลับมาลงเล่นบ้างนะครับในแมตช์นี้แต่ถ้าเกิดว่าเล่นไม่ออกก็ค่อยมีการเปลี่ยนจะเอากานาโชจะเอาอามัดลงมาในช่วงครึ่งหลังก็แล้วแต่แต่ว่ามันก็เป็นแมตช์ที่แอนโทนีน่าจะได้ เวลาในการลงสนามบ้างส่วนกลางรุกเนี่ยเราคุยกันมานะครับตั้งแต่ก่อนหน้านี้ว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสน่าจะได้พักบ้าง นะครับเพราะว่าจริงๆสุดสัปดาห์ที่เจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยเอาตรงๆนะครับ ในแมตช์ใหญ่ๆแบบเนี้ยผมว่าเทนฮากก็คงจะใช้บรูโน่อยู่แล้วฉะนั้นเกมนี้นะครับในเมื่อเจอกับทเวนเต้ซึ่งเอริเซนเคยเล่นในลีกดัชกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาก่อนอยู่แล้วฉะนั้นเขาก็น่าจะมีความคุ้นชินคุ้นเคยกับการเล่นนะครับเจอกับทีมลีกดัชฉะนั้นการใช้เอริเซนเป็นกลางรุกและเอริเซนก็ฟอร์มกำลังดีมาต่อเนื่องนะครับมันก็เป็นสิ่งที่พอเข้าใจได้แต่ทีนี้ถ้าสมมติยิงนำทเวนเต้ไปได้ห่างตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกถ้าเปลี่ยนเอริเซนออกในช่วงครึ่งหลัง นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนตัวสำรองลงมาแทนอย่างเช่น ว่านำตรงเมสันเมาส์เนี่ยเกมล่าสุดนะครับที่เจอกับพาเลสมีชื่อกลับมาเป็นตัวสำรองแล้วฉะนั้นถ้าสมมติว่าจะเปลี่ยนเมาส์เป็นตัวสำรองลงมาตรงนี้ก็ไม่ขัดนะครับแล้วก็ด้านบนก็เป็นจอชัวเซิร์กซียืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเพราะว่าผมดูแลราสมุสฮอยลุนยังค่อนข้างจะห่างกับการเล่นตัวจริงนะครับการคุ้นชินกับเกมนะครับภาษาบ้านเราเรียกว่าสนิมเกาะนะครับมันก็ยังต้องปรับจังหวะการเล่นอีกพอสมควรฉะนั้นเซิร์กซีก็คงจะต้องยืนเป็นกองหน้าต่อไปนี่คือ line up ในความคิดของดูบอลกับแนทนะฮะแต่ทีนี้ทุกท่านคิดเห็นเป็นประการใดอยากได้ line up แบบไหนในค่ำคืนนี้ยังไงก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ด้านล่างรวมถึงสกอร์ด้วยนะครับทุกท่านคิดว่าอยากเห็นสกอร์เท่าไหร่ในเกมนี้อยากเห็นอะไรในเกมเจอกับ FC Twente ลองพิมพ์เข้ามาได้แต่สำหรับผมนะวันนี้อยากเห็นพี่ใหญ่คาเซบู๊หนักๆแล้วก็ลุยหนักๆอยากเห็นแดนกลางอูกาเต้กับคาเซจับคู่กันอีกครั้งหนึ่งครับช่วงท้ายคลิปนะครับมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกับทางไข่กรูมมิ่งนะครับคือเมื่อคืนเนี่ยมีโปรฉลองเงินเดือนออกตอนเที่ยงคืนใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมติว่าใครกดไม่ทันนะครับตอนนี้เนี่ยสำหรับไข่ trimmer ตัวนี้นะครับเหลือเพียงแค่ 1,590 นะครับแต่ถ้าจะเป็นแบบแถมใบมีดนะครับอันนี้นะครับ2รอบสุดท้ายของวันนี้นะครับจะอยู่ที่เวลาบ่าย2แล้วก็3ทุ่มซึ่งราคาจะอยู่ที่ 1,616 บาทเท่านั้นนะครับย้ำว่าโอกาสดีๆแบบนี้ราคาพิเศษแบบนี้ห้ามพลาดนะครับทางไข่กรูมมิ่งจัดให้นะครับแล้วก็ย้ำว่ามีสีใหม่ให้เลือกกันด้วยไม่ว่าจะเป็นสีเบจนะครับหรือว่าสีฟ้าข้างหลังตรงนี้นะครับพิเศษครับเป็นโปรเงินเดือนออกครับสำหรับแฟนช่องดูบอลกับแนทเท่านั้นนะครับจัดโปรแรงสำหรับ 25 กันยาวันเดียวช็อปเลยครับแล้วมาเจอกันในค่ำคืนนี้นะครับไลฟ์ก่อนเกมครับเจอกับ FC Twente และฟุตบอล Bloody Hell หลังเกมจะเป็นอย่างไรยังไงมารอติดตามกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับขอบคุณที่ติดตามรายการประเด็นเด็ดปีศาจแดงครับอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับสำหรับท่านที่อยากจะนำเสนอความเห็นประการใดก็ตามขอบคุณสำหรับการสนับสนุนครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับและท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณานะครับแอดไลน์ไปที่ @talktonat นะครับตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับอย่าลืม สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับทุกท่านครับสวัสดีครับ